ไม้หนูเนี่ยหนูจะรู้
อืม
ว่าราคามันเท่าไหร่
อืม
แล้วบางทีบางครั้งบางคนเนี่ยเขา เขามีเงินน้อย
ค่ะ
เขามีเงินน้อยแล้วเขาก็รู้สึกเขาอยากเขาอยากเลี้ยง
ค่ะ
บางทีเด็กบางคนอย่างเงี้ยเด็กอายุ
อืม
สิบขวบสิบเอ็ดขวบอะ พี่โก้ครับมีชุดไหนประมาณมีประมาณไม่เกินร้อยห้าสิบไหมครับ เราก็เห็นรู้สึกว่ามาหลายไลฟ์แล้ว เด็กคนเนี้ย เราก็เออเราก็ไปดูบางทีเข้าไปดูโปรไฟล์ว่าโอ้เฮ้ย แล้วก็อ่ะน้องมีเงินเท่าไหร่
อืม
ผมมีร้อยห้าสิบครับหนูก็จะเอาด่างมั่งนี่มั่งโน่นมั่งนี่มั่งเพราะทุกอย่างที่หนูเอามาทำมากองให้น้องเนี่ย มันเริ่มมาจากมือของหนู
อืม
ต้นทุนคือแรงของหนู ต้นทุนคือความอดหลับอดนอนของหนู
ค่ะ
ต้นทุนมันคือหยาดเหงื่อของหนูเพราะฉะนั้น หนูจะให้ใคร หนูจะยังไง ขาดทุนหรือได้กำไรขึ้นอยู่กับหนู ถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
แต่กวางเขาก็จะแบบว่าทำไม สร้างความเคยตัวแบบนี้ให้กับลูกเพจ เดี๋ยวถ้าคนนี้ขอได้คนนั้นก็ขอได้เหมือนกัน
เอาพูดตรงๆไม่ผิดทั้งคู่นะ
ใช่ค่ะ
อ่ะถูกไหมฮะ
ไม่ไม่มีอะไรผิดเลย
ไม่ผิดทั้งคู่
แต่มันมันแบบมันมันมันเป็นมุมมองที่แบบเราก็รู้สึกว่า เออว่ะมันก็ก็เข้าใจแหละเข้าใจแต่ว่าก็ค่อยไปได้ไหมเนี่ยอันไหนไม่ดีก็ค่อยตัดออก
สุดท้ายเรื่องแบบนี้เป็นหนึ่งในชนวนที่ทำให้มันมีปัญหากันหรอ
ทุกๆวัน มันมีปัญหาเหล่านี้เข้ามาว่า
อืม
ปีให้คนนี้ฝากไม้ไว้ทำไมปีให้คนนี้แล้วทำไมอย่างนี้ทำไม สุดท้ายแล้วนะครับบางครั้งบางทีเนี่ยหนูหนูอยากทำ ทำอะไรเพื่อเขานะหลังๆมาเนี่ยเลยไม่กล้าพอเจอหน้ากัน เขาพูดแต่ปัญหาละ
อืม
พอเจอหน้ากันเขาพูดแต่ว่าเอาทำไมคนนี้เป็นอย่างนั้นอ่ะทำไมอย่างนี้อ่ะโอเค อ่ะโอเคแล้วก็แล้วหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอธิบาย เป็นผู้ชายไม่ค่อยชอบอธิบายอยากจบให้ไวแล้วก็อยากจะอยู่แบบอย่างเงี้ย
สงบ
เงียบๆอืม
ก็เลยแบบอ่ะโอเคอืมอ่ะโอเคอ่ะอืมอ่ะ บางทีบางอย่างเราคิดไว้ในหัวว่ามันมีร้านอาหารร้านนี้เว้ย โอ้ไปถ่ายวีอาร์มาสวยมาก
อืม
แล้วอาหารนี่อร่อยมากอ่ะในใจคิดแล้วเออเดี๋ยวจะพากวางไปกินเว้ยนี่ มาเจอหน้ากันปีไอเนี่ยทำไมทำไมปีต้องไปให้เขาอย่างนั้นน่ะ ทำไมต้องอย่างนั้นล่ะไอ้นี่อย่างนี้อย่างนี้หรือเปล่า เออโอเคโอเคเดี๋ยวผมจัดการให้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้ มันก็กลายเป็นหนึ่งอ่ะ
อืม
พอวันต่อมา คือเจอหน้ากันมันกลายเป็นวันหนูเหมือนตัวปัญหาหนูผิดตั้งแต่หนูลืมตา หนูผิดตั้งแต่หนูตื่นเช้ามาไม่ผิดแล้วอะหนูอะชีวิตอะคือ นั่นก็ผิดนี่ก็ผิดลงอย่างนั้นผิดลงอย่างนี้ทำไม ลงแบบนี้อย่างนี้ทำไมลงอย่างนั้นแล้วคนนู้นก็จะคิดยังไงลงแบบนี้แล้วคนนี้คิดยังไง ชีวิตบนชีวิตพื้นฐานในการใช้ชีวิตหนูคือหนูต้องคอยที่จะระวังว่าคนนู้นจะคิดอย่างนั้นคนนั้นจะคิดอย่างนี้เดี๋ยวคนนี้คิดอย่างนั้นเดี๋ยวคนนั้นคิดอย่างนี้ แล้วชีวิตเราคืออะไรวะชีวิตเราคือมันมัน มันต้องไปคอย
ซึ่งซึ่งไอ้เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นรอบๆแคคตัสเหรอ
ใช่ฮะคือเหมือนกับว่า
ถ้าเราเราไม่คิดว่าแคคตัสคือปัญหา ก็เคยเจอปัญหาจริงๆไหมว่าทำไมเราสองคนถึงคุยกันเจอหน้ากันแต่ละครั้งถึงจะมีแต่เรื่องของปัญหาเสมอเคยมานั่งวิเคราะห์ไหม
หนูก็หนูก็เคยนะ
เออหนูหนูมองเห็นอะไรในปัญหาแคคตัสมันอาจจะเป็นแค่โจทย์โจทย์หนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าความแตกต่างของคนสองคนน่ะเพื่อว่าคนในโลกนี้มีความแตกต่างกันทุกคนแหละทุกคู่มีความแตกต่างที่ไม่เหมือนกัน
ถ้าถามหนูจริงๆแล้วจากหัวใจจากก้นบึ้งหนูเนี่ย
เออ
หนูว่าปัญหามันคือการเขาต้องการที่จะ เป็นทุกอย่างที่อยู่เหนือโซ่ห่วงโซ่อาหาร
ของ ของของของตลาด
ของชีวิตคู่เรา
ออกของชีวิตคู่
ของชีวิตคู่เราเขาต้องการที่จะอยู่เหนือห่วงโซ่อาหารของชีวิตคู่เราทั้งหมด